ฮัลโหล
Ja, du är granne.
เฮ้เฮ้
Nu
มันยายแก่เสื้อตากแดดเลยค่ะทุกคน อากาศดีหลาย ไปค่ะ เฮาไปปลูกดอกไม้จักหน่อย ดอกไม้บางนี้ข่อยกำลังงาม นี่ค่ะทุกคน ก็สีชมพู ยอบโรสลมวีวีค่ะทุกคน แต่ว่าก็เย็นดี นี่ค่ะ
Hitta katt du.
พี่แกน
Han hittade en katt där.
ยา
Påkörd. De har kört på katt.
Kört på katt vem?
Ja, ingen vet.
โอ้ย มีคนอ่ะขับรถอ่ะเหยียบแมวนะคะทุกคน
Ja, en katt kartong.
นะคะ เบิ่งข่อยได้อันต้นหน้าแมวอันเขาเอาถิ่มแล้วค่ะ มันเหี่ยวแล้วแหละ ข่อยก็เลยลองเอามาปลูกค่ะ เทื่อมันซื่นขึ้นนะคะ มาค่ะทุกคน มาปลูกนะคะ <laughs> อันนี้แหละค่ะทุกคน ข่อยหว่านดอกไม้นะคะ แล้วทีนี้บ่รู้ว่ามันปลิวไปไสแน่ ถ้าเบิ่งมันจะเกิดให้ข่อยบ่ แต่ข่อยก็มีอีกกล่องหนึ่งอยู่นะคะ คันบ่เกิดก็จะเอามาหว่านอีกนะคะ
Vad ska du plocka?
Ja, plantera.
You remember we get the gecko here before?
Yeah, last year.
Liten.
<laughs>
Maybe he stayed there.
ปีที่แล้วมีอันขี้เกียจข้างในตัวหนึ่งนะคะ
Easy peasy.
Tack. <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน
We can take off more. You cannot stay there, they don't see.
Yes, they see.
There's no rain for 2 weeks now. Det ska bli jättetorrt.
อันนี้ ทุกคนเบิ่งดอกไม้กำแทง ดอกไม้ที่ได้ของเหี่ยวมาจากที่ทำงานนะคะ เอามาแปะไว้เพื่อมันเกิด โอ้ย มาค่ะทุกคน มาพาเก็บ
Rom and cola.
โคคาโคคา <laughs> Cheers Skål.
Ja, rom and Coca-Cola. Drinking rom and Coca-Cola.
ใส่กางเกงขาสั้นอยู่ค่ะทุกคนเนี่ย <laughs>
Oh, it's windy. Windy, windy.
อากาศดีมากเลย
When it's sun in Sweden, it's always windy. I don't understand why.
Yeah, because it's good because it's not make so hot.
No.
If don't have windy and very hot.
They don't have in Thailand when it's 44.
Oh, yes, but it's the windy very warm.
Ja.
Not same in the Sverige.
Nej. I will see what's happened this year. Because I thought I want to take home the wood so I can start go when it's fint väder.
ว่าปีนี้สิตัดอัน ผ่าฟืนเองคือเก่าล่ะว่าซั่นค่ะทุกคน ผ่าแล้วก็สิอวย <laughs> พูดมาจ้ะ
I don't know, I think it was water.
Nej.
Maybe earth.
Ja, earth, I put little earth.
You think they're gonna see? They only see the back side of you. And the rose också.
The rose, they coming. ปะค่ะ เฮาไปชมดอกไม้บ้านเพื่อนบ้าน พ่อใหญ่ บางหันพ่อใหญ่บอกว่า เธอคือบ่ไปถ่าย <laughs> ดอกไม้สวยๆของเพื่อนบ้าน อ้าง FC ว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> พ่อใหญ่เว้าให้ฟังว่ารถน่ะตำแมวบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวข้อยพาไปเบิ่งดอกไม้ของข้อยที่เกิดขึ้นแบบว่ามีจุ่มเดียวที่สวยๆนี่แหละค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ถึงแม้ว่าดอกไม้จะเกิดแบบว่า อันนี้มันก็สวยงามอยู่นะคะทุกคน นั่นแหละ เบิ่ง พุ้นน่ะ สวยงามคือเก่านั่นแหละ มันกระจัดกระจายไปนะคะ เบิ่ง พามาเบิ่งทางนี้ เพื่อนบ้านเราสุมบ่ทันได้แล้วนะคะ มีควันอยู่ นี่ค่ะทุกคนเนี่ยมันยังบ่ทันได้บานซื่อเด้เนี่ย นี่เบิ่งพุ่นน่ะ ตุ่มๆอยู่เต็มอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่นี่พุ่นน่ะ คันมันบานมันก็สวย นี่ค่ะคันบานก็จะงามจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็มีสีชมพูอ่อนก็งามอยู่ค่ะทุกคน นี่สีชมพูอ่อนก็งาม เบิ่งหม้องนี้ค่ะ สวยอยู่เด้ น้อยๆก็ได้ ตามประสานั่นแหละ นี่ค่ะ สีชมพูอ่อน ไปเฮาไปเบิ่งของเพื่อนบ้าน ที่อลังการมากเลย ป๊าด สีแดงแหม สีเหลืองแดง งามคักงามแน่ เบิ่งทุกคน นี่แหละ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อค่ะทุกคน สวยงามคัก เพิ่นน่ะ เมื่อนั้นน่ะข้อยเห็นน่ะ พนักงานสองคนนะคะ แต่ว่าที่ข้อยเห็นน่ะเป็นหลานเพิ่นคือใดบุ ลูกของน้องสาวนะคะทุกคน มาซอย บ่แม่นคนโปแลนด์มื้อนั้น เบิ่งดูทุกคนนี่แหละ คนมีเงินเนาะ สวยงามค่ะทุกคน ทุกคนนั่นเห็นบ่ นั่นล่ะ ข้อยว่าแม่นหลานชายเพิ่นนั่นล่ะทุกคนนั่น กำลังนั่น หลกหญ้าอยู่นั่น หรือว่าบ่แม่น หรือว่าคนโปแลนด์ เห็นบ่ทุกคนนั่น เสื้อเขียวๆนั่นแหละ นี่แหละ ลาวจ้างเขาถูกๆ ข้อยว่าบ่แม่นหลานดอก เพราะว่าหลานแกน่ะจะจ่อยๆ ส่วนคนนี้น่ะทรงจะอวบ นี่แหละค่ะ นี่แหละ คนมีเงินเขาก็จะมีเงินจ้างคนมาเฮ็ดนะคะ เบิ่ง เบิ่ง สวยงามค่ะ ทุกคน บ่แม่นหลาน คนโปแลนด์นั่นแหละ หลานเพิ่นน่ะจะเป็นสักลายแล้วก็มีหนวดนะคะ อันนี้น่ะเด็กน้อยอยู่ นั่นล่ะค่ะ หลานเพิ่นน่ะมีครอบครัวแล้ว มีลูกมีเมียแล้ว อันนี้น่ะสิเป็นบ่าวอยู่นะคะ ก็สิแม่นคนโปแลนด์มาทำงานล่ะค่ะทุกคน นี่ล่ะ ลาวสิจ้างเขามาเฮ็ดซุมื้อซุมื้อ ขนาดมื้อนี้วันแดงแล้วเนี่ย ลาวจ้างเขาสองแรงบ่บุนี่ <laughs> นั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะ คนมีเงินเพิ่นบ่ลงมือเอง เพิ่นก็จ้างนะคะ ถ้าแม่นข้อยมีเงิน ข้อยก็สิจ้างคือกันล่ะเพิ่นเด้ <laughs> บ่แม่นดอกค่ะ ข้อยก็จะเฮ็ดไปตามกระเยิมข้อยนี่แหละ We can salad, yes.
På lördag.
อ๋อโอเค
I think we take potatis också på lördag. Det är ingen groddar.
Ja, I
Jag ska ta bort gräs.
gonna make my bönor och ärtor.
Nej, men det ska där borta.
Yeah, and then hair,
Staket. Nej, inte här.
then.
Nej.
Okay, what you wanna have hair?
I think in rödbetor
Gurka, yeah.
jag gurka vi kan, I don't know
Yeah, I do hair.
if we have så gurka.
Yeah. Oh, I think so.
This one, the white one.
Yeah, โอเค <laughs> วางแผนตรงนี้ค่อยว่าค่อยจะปลูก
Mm. Och tomat kanske.
ถั่ว Chili och tomat där.
Ja, just det, chili.
Yeah, and här gurka och
Rödbeta kanske.
ja,
We see what we have.
okay.
I don't remember.
Yeah,
Sallad.
we have mycket.
Sallad you can have here.
Rädisor också. Rädisor också.
Ja, där.
Yeah.
This I don't know. We must clean this.
Yeah. Yeah, I gonna do
Mm.
maybe tonight.
Senare
Klockan
ikväll.
Ja, ikväll.
See, I must take away grass också.
Yeah.
But I get pain so. What in here?
Honey, take it easy.
Nothing.
Nothing, I just clean.
We can buy onion small yellow and put it. Yeah.
You have.
Yeah, because we have fixing land, we must have some.
<laughs> แน่คันบอก ไป ว่า
Okay, I think in kålrot.
โอ้ย
<laughs> Blomkål, Annie.
โอ้ย
Ha?
แหน่เว้าไปเว้ามาสิปลูกนั่นสิปลูก นี่หลายอย่าง
När du går ut så går jag in.
กับทุกคน นี่แหละ ก็ยังว่าบ่มีอั่นกำลังวังชาบ่มีน้ำหดเจ้าสิตักน้ำได้บ่มื้อละอันนั้นบอกกับพ่อใหญ่แล้ว <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปเตรียมอาหารก่อนตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วค่ะ ยังบ่ทันได้กินข้าวก็ยังบ่ทันได้กินข้าวง่ายค่อยกินตั้งแต่กาแฟกับขนมกับอันนี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเตรียมอาหารก่อนนี่แหละค่ะทุกคนที่จะปลูกนี่สามถุงนี่แหละปลูกสามแถวก็พอปีนึงตะลึกโตนค่ะทุกคน อายุ74ปี ร่างกายกะเสื่อมโทรมลงแต่ว่าใจอยากเฮ็ดนั่นอยากเฮ็ดนี่นะคะสามมื้อดีสี่มื้อป่วยอ้าวต่างออกกำลังกายพะโซน